สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับครูนุชออนไลน์ สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ สิบสี่ นะคะ หน่วยชุมชนของเรา โรงเรียนมารีพิทักษ์ สำหรับวันนี้คือวันพุธนะคะ วันพุธที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันจันทร์เราเรียนเรื่องโรงเรียนไปแล้วนะคะ สถานที่สำคัญของชุมชนนะคะ ก็คือโรงเรียนเรียนไปแล้วนะคะ ตลาด และวันนี้เราเรียนเรื่องวัดนะคะเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องวัด เราไว้ทบทวนสิ่งที่เราเรียนมาเมื่อวันอังคาร ก็คือเมื่อวานนี้เองนะคะ เมื่อวานเราเรียนเรื่องตลาด ไปทบทวนคำศัพท์กันเลยค่ะ ตลาดนะคะ M A R K E T market ตลาด ตลาดเป็นสถานที่จำหน่ายสินค้าและมีผู้คนมากมายที่ไปซื้อสิ่งของ ซื้ออาหาร ซื้อผักผลไม้นะคะ และทุกครั้งที่เราไปตลาดหรือชุมชนต่างๆ เราจะต้องใส่แมสทุกครั้งนะคะ สถานที่ใกล้เคียงของโรงเรียนเราชุมชนของเราก็คืออีกสถานที่หนึ่งก็คือวัดค่ะ วัดเป็นสถานที่สำคัญนะคะ ที่เมื่อเราไปแล้วเราต้องปฏิบัติอย่างไร ไปดูนิทานไข่เจียวไปวัดค่ะ
ไข่เจียวไปวัด วันนี้เป็นวันหยุด คุณแม่ต้องการสอนให้น้องไข่เจียวชอบเข้าวัดทำบุญตักบาตร จึงบอกน้องไข่เจียวให้เตรียมตัว วันนี้จะพาไปวัด คุณแม่อธิบายให้น้องไข่เจียวฟังว่า วัดคือสถานที่ปฏิบัติธรรม เป็นสถานที่อยู่ของหมู่พระภิกษุสงฆ์ สามเณร เป็นสถานที่ที่ผู้คนมาทำบุญ หรือทำพิธีทางศาสนา เราเป็นคนไทย ต้องรู้จักเข้าวัด คนที่จะไปวัดต้องสวมเสื้อผ้าที่เรียบร้อย สีเรียบเรียบ ไม่ฉูดฉาด แต่งตัวให้เรียบง่ายและเรียบร้อย เมื่อเราจะไปวัด ก็ควรเตรียมดอกไม้ธูปเทียนและอาหารคาวหวาน รวมถึงสิ่งของอื่นๆ เพื่อไปถวายพระสงฆ์ด้วย และก็ต้องทำตัวให้สงบเรียบร้อย และไม่ทำให้พระภิกษุสงฆ์ที่อยู่ในวัดต้องรำคาญใจ เพราะวัดเป็นสถานที่ที่ผู้คนมาเพื่อสงบจิตสงบใจ เมื่อไปที่วัด คุณแม่ก็สอนให้น้องไข่เจียวไหว้พระ ทำบุญถวายสังฆทาน และกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวร ถ้ามีเวลาตอนเย็น ผู้คนก็จะมาเวียนเทียนกันรอบโบสถ์หรือรอบพระอุโบสถสามรอบ น้องไข่เจียวได้เรียนรู้ว่า การไปวัดไม่จำเป็นต้องไปแค่เฉพาะวันพระ เราไปวัดเพื่อทำบุญทำกุศล โดยการเอาข้าวของมาถวายพระ เพื่อให้พระยังชีพอยู่ได้ เพื่อให้พระได้รับใช้พระศาสนา เพื่อให้พระได้สั่งสอนเรา และเพื่อให้พระได้ดำเนินชีวิตที่ดี เป็นตัวอย่างกับเรา ให้เราทำตามตัวอย่างดีๆ ถ้าเพื่อนๆมีเวลา ลองชวนคุณพ่อคุณแม่เข้าวัดฟังธรรมในวันหยุดบ้างก็ดีนะคะ
สิ่งที่เราฟังไปเมื่อกี้นะคะ น้องไข่เจียวไปวัด ใครเป็นคนชวนน้องไข่เจียวไปวัดคะ คุณแม่ค่ะ เพราะว่าอะไรคุณแม่และคุณครูเนี่ยก็ต้องการสอนให้เด็กๆรู้จักความสำคัญของวัด วัดเป็นสถานที่เราควรเคารพนะคะ การแต่งกาย การปฏิบัติตนเวลาไปวัด สิ่งที่ต้องเตรียมไปวัดมีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆได้ฟังจากนิทานไปแล้วภาพนี้เป็นภาพอะไรคะ เด็กๆดูและตอบคุณนุชด้วยค่ะ ภาพนี้เป็นภาพเด็กๆกำลังทำอะไรคะ ขอฟังเสียงหน่อยเร็ว ตักบาตรค่ะ ไหนใครเคยตักบาตรตอนเช้ากับคุณพ่อคุณแม่ยกมือค่ะ อ่า เก่งมากค่ะ เด็กๆตักบาตรที่บ้านตอนเช้าก็ได้นะคะ เราสามารถทำบุญที่บ้านเราได้ ไม่จำเป็นต้องไปวัดทุกวันนะคะ แต่เราสามารถทำบุญตักบาตรได้ที่บ้านของเรา ก็เช่นตอนเช้าพระภิกษุสงฆ์จะเดินมารับบิณฑบาตพระนะคะ แล้วก็ตักบาตรได้นะคะ นี่คือสิ่งที่น้องไข่เจียว คุณแม่น้องไข่เจียวได้สอนไว้นะคะ การปฏิบัติตนเมื่อเจอพระสงฆ์เราต้องพนมมือยกมือไหว้สวย ให้ความนอบน้อมและสุภาพนะคะ สังเกตไหมคะ เขาบอกว่าห้ามนี่เด็กผู้หญิงหรือสุภาพสตรี ห้ามสัมผัสพระสงฆ์สามเณรนะคะ ไม่ได้เลยนะคะ ผู้หญิงเด็กผู้หญิงห้ามเข้าใกล้พระนะคะ ต้องเว้นระยะห่างนะคะ เด็กๆ เมื่อเวลาเข้าวัด เราพูดส่งเสียงดังได้ไหมคะ ส่งเสียงดังได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เวลาเราอยู่ในวัดในเขตวัดเราจะต้องไม่พูดไม่เล่นส่งเสียงดังนะคะ สนทนาพูดเบาๆในส่วนสิ่งที่สำคัญเท่านั้นนะคะ เวลาพระสวดเราจะต้องพนมมือนั่งฟังทุกครั้งนะคะ ดูคุณพ่อคุณแม่เป็นตัวอย่างนะคะ เด็กสองคนนี้แต่งกายเป็นยังไงคะ สุภาพเรียบร้อย เห็นไหมคะ เด็กๆต้องแต่งกายสุภาพเรียบร้อย ไม่ใส่กางเกงขาสั้นจนเกินไปนะคะ และใส่เสื้อแขนกุดนะคะ ไม่เปิดแขนโชว์หัวไหล่นะคะ เพราะจะทำให้ไม่เหมาะสมเวลาที่เราไปเข้าวัดนะคะ จะวัดที่ใดก็ตามวัดพุทธหรือวัดคริสต์เราต้องแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยนะคะ อ่าตามที่คุณนุชได้นำเสนอไปนะคะ สรุปแล้วเมื่อเวลาเราไปวัดเราต้องรู้จักไหว้นะคะ มีความสุภาพ เป็นผู้หญิงเด็กผู้หญิงหรือสุภาพสตรีไม่เข้าใกล้นะคะ เว้นระยะห่างระหว่างพระและสามเณรนะคะ การแต่งกายที่สุภาพเรียบร้อยเด็กๆทำได้นะคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆสามารถปฏิบัติตนได้เวลาที่ไปสถานที่สำคัญแห่งนี้ก็คือวัดนะคะ คุณค่าพระวรสารสำหรับประจำสัปดาห์นี้นะคะ ได้สอนให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับความรักนะคะ พระเยซูเจ้าสอนให้เรารู้จักรัก รู้จักแบ่งปัน รู้จักรักผู้อื่นนะคะ เวลาไปวัดเช่นกัน เราต้องรักสถานที่ต่างๆ ชุมชนต่างๆของเราให้อะไรคะ แสดงความรักสถานที่ต่างๆด้วยอะไรคะ คือการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ไม่นำขยะไปทิ้งตามสถานที่สำคัญต่างๆนะคะ ความกตัญญูรู้คุณ เมื่อไปวัดแล้วเราจะต้องไม่พูดเล่น ไม่ส่งเสียงดัง ไม่ทำให้คุณพ่อคุณแม่ลำบากใจนะคะ จะต้องเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ นี่ก็เป็นการแสดงความกตัญญูรู้คุณต่อคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะ และผู้อื่นได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูนุชขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ